นี่เนาะมื้อนี้ก็มาพบกับสดีคือเก่าเนาะ สิพามาเบิ่งก้วย ร้อยหวีเนาะก้วยร้อยหวี ไปเบิ่งกันเลยเนาะ ก้วยร้อยหวีโอ้ แทมแทมแทม พี่น้อง นี่คือก้วยร้อยหวีเนาะ โทษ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 อยู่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 
มันมีขี้ไก่ขี้ไก่ขี้ไก่
อยู่
ป้าน้องกินขี้ไก่ ขี้ไก่
ก้วยร้อยหวีเนาะ
ป้า น้องกินขี้ไก่
นี่ก็คือก้วยร้อยหวีต้นเดียวเนาะ คลิปนี้ก็มา ให้เบิ่งก้วยร้อยหวีเนาะ บา ไผอันนั้นก็ฝากติดตามแหน่เนาะ อุดหนุนกันแหน่เนาะ ฝากติดตามแหน่โอ้ ไปก่อนบาย พ้อกันคลิปหน้า